มิตรบุญเดือนสามเหมือนไอ้มิตร
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเมษา
โอ้ยที่นั่น
เมียนวันที่หนึ่ง
แน่หนึ่งเมษาคือว่าวันที่สองกุมภา
วันที่สองกุมภา
มันบ่หอดแน่
ถามถามเบามิตรมั้งล่ะเบามิตร
ไม่อยู่หอนะ เมื่อไหร่
เบามิตรบุญเดือนสามวันที่ไหนเบามิตร
ไม่ดีเท่าไหร่
กุมภา
เดือนกุมภาเออนั่นแหละ
สอง สองกุมภา ไม่หอดหรอ
ได้ที่สอง
แต่เป็นหมอลำ
ขณะนี้มีหมอลำซิ่งมัน
มีหมอลำคณะยังไงมิตรภาพ
ไปดูแล้วไปดูแล้วครับไปดูแล้วผม
บ่อย
ยุบ
หมอนี่ถามมันมีหมอลำคณะยังไง
เสียงสาร
ในร้านก็มีอย่าง
บ่อย
ว่าดีใส่ก็มีอย่าง
แต่งเขาให้กิน
ดูดู
แมนบ่ล่ะแมนบ่ล่ะมีหาขึ้นไหน
ไหน หาขึ้นหาขึ้นเต็มเต็มเลย
หาขึ้นเบามิตรสิเมืองหมอลำคณะหยัง
เอาขนาดหนังก็ได้เอา
ฮะ
เสียงสารนั่นอย่างนี้ตัว
มาลูก เอาเลยที่
เบาเบามิตรมักคณะหยัง
เสียงสารมา ก็เสือที่วันดิ
เออ เออแล้วหมอนั่นนี่มักคณะหยังนั่น
เสียงสารบ่เสียง
เที่ยวบอกครับ
เออ
สาร
เอาไปรุ่น
เฮ้ยมักมัก
ชอบ
มักวิวัน
ชอบแม่ไม่รุ่นไหน
โอ้ยก็เสือ
เอาคณะหยังล่ะเพลงวัยรุ่น
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
โอ้โตโตโตมักคอนเสิร์ต
วิวัน เสือวิวันกันทะลักเลย
เอาคอนเสิร์ต
บ่มักหมอลำบ่
มาทำเป็นอย่างไรรู้
โอ้เดี๋ยวดิ
ฟังเราฟังนี้ฟังเราหนีไปเรื่อยเลย
เสีย อย่างนี้เลย
เป็นอย่างนี้
นี่ก็จะไล่
เต้นอาหารละเนาะภาพผู้บ่าวมิตรไปเต้นอาหารลำโพงใส่นะ
มันไปก้นหมดเลยสิ
ทางเขามาเราไม่ได้ไม่ได้เขาไปอีกหรอกไหนเพราะว่า
ตีหัวแล้วเพิ่น
อันเอาไปหลอดนี้มาตอนตอน เอาไปหลอดสี่คน
โอ้ยหมดหมด
แซ่บบ่มิตรแซ่บบ่
เอาปะ
กินข้าวแซ่บบ่
เดี๋ยว
คุยกันหูเรื่องบ่นี่สองคนนี่คุยกันหูเรื่องบ่นี่
บู
มาถูก
บูครับ
สู้คุยกันจะได้คุยกันหูเรื่องบ่นี่
บูครับ
ฮะหูเรื่องอยู่บ่
เป็นไงเราพ่ออยู่ออกเป็นหน้าหรอ เอาเอาไม่น่า
โอ้ย
เอาเอาไปยังก็เอาไป ไปไป
ตาย
มันไปตัวว้ายพอไป
ไปหน้า
ไปหน้าโอ้ยไปไป โอ้เป็นสุดตื้อ
บ่ว่าสองคนมันคุยกันมันคือคุยกันหูเรื่องอะนะ มันคุยคนละเรื่องแต่ว่ามันหังคุยกันหูเรื่องอะนะ
รู้เรื่องหมด
ผู้หนึงเว้าเรื่องหมอลำผู้หนึงเว้าเรื่องหน้าบัดนี้
นะ
แต่ว่ามันคุยกันได้นะ
เขาหันขางคุยกันได้
เออ บางทีเห็นมันนั่งหันหลังใส่กันมันยังคุยกันหูเรื่องอีก มันหันหลังคุยกัน กินหลายๆเขาเนี่ยกินหลายๆกินแล้วก็ไปกวาดวัด
ครับผม
ซอยกันไหนสองคน
ไปกันทุกมือ
เออกวาดให้แป้นโอ้แป้นเบิดเลยวัดนี่เขาท่าขนาดเลยผู้บ่าวมิตร
อันนี้
เออ
ไหม ไปไปแบบนี้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาคนมาเที่ยวบุญเดือนสาม
ไป ไป
เขาเห็นความสะอาดเขาก็สิถามหาผู้บ่าวมีตัวผู้ใดน้อกวาดวัดเขาสิว่าก็ว่ามิตรภาพแล้วเนาะบัดนี้ได้ผู้สาวแต่ละมิตร
อะไร
แม่นบ่มิตร ขันโตกวาดวัดสะอาดสะอาดจังซี่นี่ โอ้ยผู้สาวหลายเด้
ไหลดีเม็ดไหล
เออผู้สาวก็สิมาถามหาเด้ตัวกวาดซุมื้อนี่นะ
เดี๋ยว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 มือมือวัดมืด
พุ่นถามพุ่นน่ะถามถามหมูโตติล่ะพุ่นถามน้องโตติล่ะ
อ๋อมันเป็นหมู
เป็นน้องบ่
ไม่ลงครับ
โอ้ยหาคือบ่หาผู้สาวให้อ้ายแน่
ไม่เราเพื่อนไม่รู้
มีอยู่บ่คนบ้านไหน
นี่
บอกไปเลยนี่เขาอยู่นี่นี่ ตะลี่
อยู่บ้านไหนผู้สาวอยู่บ้านไหน
มันได้อยู่ ไม่หยา ไม่หยาผม
นี่ตะลี่นั่นดิ
นี่
โอ้นอกพุ่น
ยัด
มึง
ตำ โอ้สาลีเลยคุณ
คุยนี่คนละบ้านบ่นี่
ไม่หวานครับ ผมบ้านผมตำรวจทางก็
สู้คุยกันหูเรื่องเนาะเงิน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 
มันจะไหน เขาทำ
ผู้บ่าวมิตรภาพ ผู้บ่าวมิตรภาพก็ผู้บ่าวหยังนี่
นายพี่นันพุทธตาครับผม
ซื้อหยังก็
นายพี่นันพุทธตา
จำเนียน
เว้าซัดซัดซาซา
นายพี่นันพุทธตาครับผม
เขาเนียม
นายพี่นันโพสัจจา
เขาเนียมเขาใหม่
โค้งจ้าโค้งโค้งโค้ง
พงสัจจาโอ้จำซื้อเจ้าของได้พร้อม
เขาใหม่ตรงนี้
ซื้อเหรียญซื้อหยัง
คือเรียนคิว
ซื้อทิว
คือคิว นายคิว
เอ่อนี่เด้อครับเด้อผู้เบาเหน่งผู้เบาทิวเด้อผู้สาวท่านไหนสนใจ
ยาอุ้ยอยู่ด้วยกันอุ้ย เหลือแค่
ผู้สาวผู้สาวบ้านไหนสนใจกัน มาที่วัดสระกำแพงเด้อผู้เบาเหน่งกับผู้เบาทิวโสดนะครับโสด
ผู้บอมีดมันไม่ผู้บอมีเองไม่
อ่าโสดว่าโสดว่าสองคนนี่โสดบ่นี่
ตัวตั้งของ
มีโสดว่า มีผู้สาวยัง
บ่มีบ่มี
มียัง
เอ๊ะ ยัง
โอ้ย ผู้บ่าวทิวมียัง
มีแล้ว
โอ้ผู้บ่าวทิวมีแล้ว
มีคนไปพูดเรื่องเขาอยู่พูดเรื่องคุณครู่
โอ้มีผู้สาวคู่อีก
มาแม่ลูกลูกสาวคู่
โอ้ลูกสาวคู่ ป้าดที่ตัวมีมีมีผู้สาวเป็นลูกสาวคู่ป่ะนี่
ลูกสาวคู่ ทำไมร้านเขามาเขาเขา ทำไมผมมาหลอกร้านเขา
ตัวกันบ่นี่
ฮะ
ตัวบ่
เนี่ยแค่เป็นน้ำกันใช่หน่อยเรา
เคยไปเล่นน้ำเขาพร้อมโอ้
ไอเหรียญของเขาหนึ่งเต้นหน่อย
โอ้ตั้งแต่น้อยยังจำได้อยู่ตัวนี้ซุมื้อนี้ได้พอกันบ่นี่
เขาอยู่เงื่อน คือเขาเขาไปโรงเรียน
เนี่ยคือบ่ไปหาเขา
ว่าจะไปหาเด็กวูเงียบเลยเงียบแบบงงใหญ่
โรงเรียนบางขยุง
แบบงงใหญ่แบบ
มันอยู่หม่องไหนเนาะบางขยุงเนาะบัดนี้
เมียแบบงงใหญ่แบบงงเมีย
สำโรงไงสำโรงไง
โอ้วัดสะโวงไง
สำโรง
วูต้อง
โอ้ย
สำโรงใหญ่นะ
ลงใหญ่เลย
เออ
ตั้งวัด
มีผู้สาวบ้านสำโรงมาเนี่ยเอ้า
ตั้งวัดอะไรตั้งวัด
ลูกสาวคู่พ่อมาเนี่ย
ต้องหา
การเขาคุณคู่
ธรรมดา
โอ้บ่ธรรมดาเลยผู้บ่าวเที่ยว
เป็นเป็นน้องของผมสองคน
ผู้บ่าวเองในบ้านไหนบ้านนี้ผู้สาวบ้านไหน
ว่ามี
บ่าวบ่าว
ไม่ใช่ไข่แมงดา
<laughs> บ่าวมิตรเดี๋ยวผู้สาววันไหนบ่าวมิตร
มันยังแรง
โอ้ย
ผู้สาวมิตรอยู่บ้านยังแรด ไปหาเขาจักเทื่อบ่นี่
ไปหาบ่
ไปบ่สิพาไป
ไปบ่
หาผู้สาวโตแล้วเนาะ
โอ้ยยังแรงไอ้สมพรอยู่ที่นั่น
แน่ย่างแหลกสิไปอยู่บ้านสมปอย ย่างแหลกก็อยู่หน้องไห้นี่ตัว
ให้พี่
ไปตัวตีบตัวแดดแล้วบัดนี้
อย่างไร
ย่างแหลกก็อยู่หน้องไห้ตัวย่างแหลกสิไปอยู่สมปอยยังไงโอ้ยเนาะบัดนี้มันสิไปถือบ้านผู้สาวบ่เนาะ
อย่าไปลงป่าลงน้อง
มันสิไปเขาเฮือนผิดเด้
เขาเรื่องนี้ อย่างนะ
ย่างแหลกก็อยู่หน้องไห้ตัว
น้องให้
สมปอยพูดไปบักไก่หนึ่งโอ้ยเนาะ
สมควร ที่ ที่ที่ลงไปตรงไกลเนี่ยนะตั้งพี่เต็มพี่
ตายแล้วจ้าหอดบ้านผู้สาวเจ้าของบ่ได้บัดนี้สิไปหาเขาถือบ่
แต่ไปบ่ถือกับร่วงเขาจะร่วงเขาอันนั้นแท้ไอ้มี